สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ครับ บ่าวหน่องได้ตัวเลขเจ้เมืองเขมรเว้าสู่ฟังครับผม เลขเมืองเขมรที่เคยลงคลิปนะครับ บ่าวหน่องก็คุยกัน บ่าวหน่องบ่ได้คุยกันมาได้สักพักแล้วล่ะ เพิ่นบ่ค่อยว่างครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปวัดมา และเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝาก เพิ่นก็อยากให้ทุกคนได้ลองพิจารณาเบิ่ง เลขสิถืกหรือบ่ถืก เลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้ก็บ่มีผู้ใดบอกได้ แต่ว่าเพิ่นให้มา บ่าวหน่องก็มาบอกสู่ฟัง งวดวันที่ 16 พฤษภา 68 ครับผม หรือผู้ใดสิเอาไปซื้อหม่องอื่นก่อนก็ได้ บ่ว่ากัน ขอแต่ว่าเบิ่งไว้ฟังไว้ ให้เป็นแนวทาง เพื่อเฮามีโชคไปนำกัน บ่าวหน่องคิดเด้ เลขงวดนี้สิติด สิมี 10 อีหลีบ่ฮึ คิดเด้ คิดเพราะว่าหยัง สังเกตเบิ่ง เว้ากับไผมานี่ ส่วนมากเลขสิติด 10 บ่าวหน่องก็งงอยู่ว่าเป็นหยัง คนคือติดเลข 10 มา ให้เลขสามโตมาก็ติดเลข 10 ให้เลขสองโตมาก็ว่าให้ระวัง 1001 ก็งงคือกันว่าเป็นหยัง ก็จักสิว่าจั่งใด มื้อนี้เลขเมืองเขมรเพิ่นก็ให้มาก่อนหางแรกครับ เพิ่นบอกว่าเอามาฝากไว้เพื่อให้พิจารณา แต่ถ้ามีโค้งสุดท้าย เดี๋ยวเพิ่นสิมาบอกสู่ฟังอีก แต่ว่ามื้อนี้เอาไปก่อนตัวเดียวเม็ดเดียว หางเดียว บ่าวหน่องก็ถามว่าเป็นหยังไปจุดธูปอยู่วัดบ่ บ่ บ่ได้ไปจุดธูปอยู่วัด เพิ่นไปเฮ็ดบุญ เพิ่นไปวัดไพร เพิ่นไปวัดไพรพัฒนา ไปไหว้หลวงปู่สวง เพิ่นเห็นเลขที่ขึ้นขอบฝาโลงแก้วหลวงปู่ เพิ่นลอดโลงแก้วปู่สามรอบ รอบแรกบ่เห็นตัวเลข รอบที่สองบ่เห็นตัวเลข รอบที่สามเห็นตัวเลขขึ้นตรงโลงแก้วปู่ เพิ่นก็เลยบอกว่าสงสัยปู่อยากสิให้โชคหรือเปล่า หรือจั่งใด เลขที่เพิ่นเห็นในโลงแก้วปู่ก็คือ 014 ครับ 014 ตัวเดียวเม็ดเดียว แขนๆ บ่แม่นเลขฝัน เพิ่นบอกว่าปู่สวงบอกเลขเพิ่น เพิ่นก็เลยให้เอามาให้บ่าวหน่อง เพื่อเอามาให้เอฟซีไว้ถ้าเบิ่ง ไว้ถ้าพิจารณา ลาวซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว 014 กับ 14 เพิ่นซื้อไว้บ่หลายดอก เพิ่นซื้อไว้สามชุดสี่ชุดนี่ล่ะ 14 กับ 014 อ่ะ จั่งใดก็ลองพิจารณาครับเด้อ งวดวันที่ 16 พฤษภา 68 เลขเมืองเขมรครับ ให้มาก่อนหางแรก ถ้าเพิ่นว่าถ้าฝันหรือถ้าได้เลขมาอีก เดี๋ยวเพิ่นสิบอกอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้เอาเลขที่เพิ่นไปไหว้หลวงปู่ก่อน เพิ่นไปมื้อวันพระครับ เพิ่นไปมื้อวันพระ คนก็หลาย คนหลาย บัดนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวสิไปอีกอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ธุระก็เริ่มแล้วแล้ว เพิ่นว่าก็เริ่มคลี่คลาย เคลียร์งานเคลียร์หยังแล้วแล้วล่ะ เพิ่นว่าเดี๋ยวสิไปอีก แล้วบ่าวหน่องว่าถ้ามีโอกาสบ่าวหน่องก็อยากไปอยู่ เพิ่นก็ว่ามาติล่ะ มาได้เจอกัน บ่าวหน่องก็เลยว่า โอ๊ย ทางนี้ก็ยากคือกันล่ะว่าซั่น จักบ่าวหน่องสิแล่นเบิ่งงานแหน่ จักสินั่นนี่แหน่ ก็เลยบ่ได้ไปไสมาไสเทื่อ เพิ่นเอา บ่เป็นหยัง คันมีโอกาสก็จั่งมาเจอกัน ครับผม เดี๋ยวมื้อใดมีโอกาส คงจะได้เจอกันครับ งวดนี้ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขของเมืองเขมรครับ เจเมืองเขมร บ่าวหน่องบ่ได้เอิ้นเพิ่นเจเมืองเขมรดอก บ่าวหน่องเอิ้นเพิ่นเลขเมืองเขมร เพิ่นบอกให้เอิ้นเลขเมืองเขมร เพิ่นบอกว่าอย่าเอิ้นเจ เพิ่นว่า บ่มัก อย่าเอิ้นเจ เลขเมืองเขมรดีกว่า จั่งสิเป็นคือโตเพิ่น เพิ่นว่า อ่ะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางครับ 014 ตัวเดียว เม็ดเดียว เห็นเลขขึ้นโลงแก้วปู่ครับผม เลขเมืองเขมร เพิ่นฝากมา เพิ่นก็ว่าอยากให้ทุกคนไว้พิจารณา เดี๋ยวบ่าวหน่องจะขอโชคปู่ บางคนก็ทักมาถาม บางคนก็โทรมาถามว่า อันน้องใบเตยฝันละบ่ ยังครับ ยังเงียบๆอยู่ แต่ว่าเพิ่นเว้าอยู่มื้อนั้น เพิ่นว่า พ่อ หนูอยากไปไหว้ปู่ บ่าวหน่องก็เลยว่า คันอยากไปไหว้ปู่ก็ขอโชคปู่ให้นำแหน่ติล่ะ เพิ่นก็บ่ปาก เพิ่นก็ยิ้ม เพิ่นว่าเดี๋ยวมื้อใดนี่จั่งสิมาขอก็ได้ เพิ่นว่า คันอยากให้ขอก็ขอก็ได้ เพิ่นว่าจะเอาไปฝากแม่ๆ เอฟซี เพิ่นว่า จั่งใดก็คอยติดตามนะครับ น้องใบเตยเพิ่นว่างวดนี้อยากมาขอโชคปู่ เพิ่นบ่ได้มา ตอนแรกบ่ได้ว่าอยากมาขอโชคดอก อยากมาไหว้ปู่ก็แล้วก็ไปแต่ละลูกกัน กระท่อมปู่ก็อยู่บ้านเฮาตั๊ว สิยากอีหยัง บางมื้อเพิ่นก็มาเด้ บางมื้อเพิ่นก็ลอยมา บ่ได้บอกพ่อเด้ ก็ลอยมา เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนที่อยากอายนิดๆ อยากอายนิดๆ ย้านพ่อว่านะ พ่อก็บ่ฮู้ โอ้ย บ่ว่าดอกลูก บ่เคยว่าลูกจักเทื่อดอก คันมันเฮ็ดบ่ดีจั่งสิว่า คันมันเฮ็ดดีบ่เคยว่าอันดอก <laughs> <laughs> นะครับเนาะ อ่ะ จะคอยติดตามเลขน้องใบเตยเนาะ งวดนี้เลขเมืองเขมรครับ ตัวเดียวเม็ดเดียว เลขขึ้นโลงแก้วปู่ 014 ถ้าผู้ใดได้ไปวัดไพรก็ลองสังเกตเบิ่งก็ได้เด้อ เพื่อเห็นคือเพิ่น เพิ่นว่าขาเข้าอยู่ขอบโลง แต่ก็บ่ฮู้ว่าคนอื่นเห็นบ่ แต่ว่าเพิ่นเห็น เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็น เพิ่นก็บอกว่าคนอื่นอาจสิบ่เห็น หรือคนอื่นอาจสิเห็น แต่ว่าอาจสิเห็นเป็นตัวอื่นก็ได้ ก็ลองเบิ่ง เพื่อผู้ใดได้ไปวัดไพรเด้อ ลองไปลอดโลงแก้วปู่เบิ่ง เพื่อเห็นตัวเลข แต่ว่าเลขอันนี้เมืองเขมรเพิ่นเห็น 014 อ่ะ จังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทาง เลขสิมักหรือบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝาก บางคนก็ว่า โอ้ย เลขบ่าวหน่องหลายหาง แม่นครับ บ่าวหน่องยอมรับว่าเลขบ่าวหน่องหลายหาง เพราะว่าหยัง บ่าวหน่องหาแนวทางครับ ผู้ใดลงคลิป ผู้ใดให้คลิปมา ผู้ใดให้เลขมา ผู้นี้ให้ฝันมา บ่าวหน่องก็อยากเอามาบอกสู่ฟัง ก็อยากให้ทุกคนให้พิจารณาเอาเนาะ บ่าวหน่องก็บ่ได้บอกว่า เลขผู้นี้สิเข้าเด้อ ฟันธง 100 เปอร์เซ็นต์ บ่เคยว่า ก็เดี๋ยวเลขของคนอื่นๆ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิเอามาสู่ฟัง เลขเจ๊ออน เจ๊ออนเมืองเลย เจ๊ออนเมืองเลย มามื้อนี้ วิ่ง 0 วิ่ง 0 เพิ่นว่า เจ๊ออนเมืองเลย เลขวิ่งเพิ่น เพื่อนบ้าน เพิ่นมักวิ่ง 0 อ่ะ ก็จั่งลองพิจารณาเอาเด้อ งวดวันที่ 16 พฤษภา 68 เลขเมืองเขมรครับ เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง บ่าวหน่องหาตัวเลขมาฝาก หาแนวทางมาฝากให้ทุกคน อยากมีโชค คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิหาตัวเลขมาให้เรื่อยๆ ล่ะ 014 014 เลขเมืองเขมรครับ ตัวเดียว เม็ดเดียว หางเดียว ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว ก็เดี๋ยวถ้าเพิ่นมีโค้งสุดท้าย หรือเพิ่นบ่มี หรือจั่งใด ถ้าเพิ่นมีเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิเอามาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็เอาหางนี้ไปก่อน เพิ่นให้มา บ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟัง 014 เลขเมืองเขมรครับ มักบ่มักพิจารณาเอา ขอให้เอฟซีบ่าวหน่องทุกๆ ท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีเงินใช้บ่ขาดมือ บารมีหลวงปู่สวง คุ้มครองลูกหลานสู่ผู้สู่คน ผู้ใดบูชาตะกรุดหนุนดวงบ่าวหน่องไป ผู้ใดบูชาตะกรุด เอ้ย บูชาหลวงปู่ไป ก็ให้ทุกคนมีกินไม่ขาดมือ มีใช้ไม่ขาดมือ มีกินมีใช้ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ